เรามาช้าไปวะ
ผมไม่กล้าเข้ามาห้ามเพราะพวกมันมีอาวุธครับ
พวกมันเป็นใคร
พวกมันใส่หัวไอ้โม่งครับ เลยไม่รู้ว่าใคร
หรือจะเป็นฝีมือของคุณนอน อาจจะอยากปิดปากสองคนนั้นก็ได้นะ แล้วใครทำงานสกปรกให้คุณนอน คุณนอนรู้จักคนแบบนั้นด้วยเหรอวะ
ก็ไม่แน่นะ ฉันบอกแล้วไง ออนทำได้ทุกอย่าง ได้ข่าวนิพากับอภิชาติไหม
ฉันบอกให้ยงช่วยตามหานิพาอภิชาติแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ข่าวอะไรเลยวะ ไอ้กัน แกคิดว่าไอ้สิงห์มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหม
ไอ้สิงห์เหรอ
เพราะคนของเราบอกว่าเห็นนิพามาจากบ่อนของไอ้สิงห์ก่อนหน้านี้
นิพาอาจจะแค่เข้าไปเล่นการพนันก็ได้
แต่ว่าเข้าไปไม่นานนะเว้ย คนที่เข้าไปเล่นการพนันเนี่ยไม่เข้าไปในบ่อนแป๊บเดียวหรอก
หรือไอ้สิงห์จะรู้จักกับออน แล้วออนอาจส่งข่าวอะไรบางอย่างให้นิพาผ่านไอ้สิงห์
แล้วเราจะเอาไงต่อ
ตอนนี้ต้องคุ้มกันวิมาลาให้ปลอดภัยที่สุด เพราะถ้าออนทำแบบนี้กับนิพาได้ วิมาลาก็อาจจะไม่ปลอดภัยเหมือนกัน ขอบคุณนะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ตั้งแต่กลับมาไม่พูดไม่จา
นิพากับอภิชาติ ถูกลักพาตัวไป ผมคิดไม่ออกเลยว่าจะเป็นใครได้ นอกจากออนปริยา
ถ้าเธอทรยศฉัน หันไปช่วยกัน แล้วเอาเรื่องที่ฉันคุยกับเธอไปบอกใคร แม่เธอจะไม่ใช่แค่นอนอยู่ในห้อง CCU วันนี้ แต่จะลงไปนอนในโลง
วิ เป็นอะไรอ่ะ ร้องไห้ทำไม
เมื่อไหร่คุณออนเขาจะหยุดทำร้ายทุกคนสักที
เราจะช่วยกัน จัดการเรื่องของออนให้จบเร็วที่สุด ออนจะทำร้ายเรา หรือใครไม่ได้อีก คุณเป็นคนเดียวที่ช่วยผมได้นะ
เจ็บต้องเจออีกพันล้านขวากน้ำ